สวัสดีครับ อัปเดตราคาทองคำวันนี้ประจำวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน หกสี่ วิเคราะห์ทองคำ แนวโน้มราคาทองคำมาอัปเดตรับชมกันครับ สวัสดีครับ พบกับผม TEWAN Channel นะครับ อัปเดตข่าวสารทองคำ ราคาทองคำ แนวโน้มทองคำ และปัจจัยราคาทองคำกันนะครับ เบื้องต้นแล้ว ราคาตามสมาคมค้าทองคำรอบเช้า ก่อนเปิดตลาด ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อที่ สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ขายออกที่ สองหมื่นหกพันแปดร้อยห้าสิบ บาท และทองรูปพรรณ รับซื้อที่ สองหมื่นหกพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง บาท และขายออกที่ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยห้าสิบ บาทครับ ซึ่งราคาทองสปอตปรับตัวขึ้นเนื่องจากได้รับแรงหนุนจากการเปิดเผยข้อมูลเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นในสหรัฐ ส่วนสัปดาห์ที่ผ่านมาราคาทองคำปรับเพิ่มขึ้นที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นการปรับขึ้นรายสัปดาห์เป็นครั้งแรกในรอบ สี่ สัปดาห์ ด้านทองในประเทศในวันเสาร์ปรับเพิ่มขึ้นเพียงแค่ ห้าสิบ บาทครับที่ผ่านมา ส่วนทั้งสัปดาห์ปรับเพิ่มขึ้น สี่ร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งรายงานเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐในสัปดาห์นี้ประจำวันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ สอง กรกฎาคมที่ต้องติดตามเกี่ยวกับการประกาศตัวเลขการจ้างงานประจำเดือนมิถุนายน โดยเฉพาะตลาดจับตาการประกาศตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรที่จะประกาศในวันศุกร์นี้ ซึ่งตัวเลขคาดการจะเพิ่มขึ้นที่ หกแสน ตำแหน่งจากเดือนพฤษภาคมที่เพิ่มขึ้น ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน ตำแหน่ง อัตราว่างงานจะลดลง ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากเดือนพฤษภาคมที่ระดับ ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ติดตามการประกาศความเชื่อมั่นผู้บริโภคจาก ซี บี ดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตของ ไอ เอส เอ็ม เดือนมิถุนายน ยอดขายบ้านที่รอการปิดการขาย ยอดคำสั่งซื้อสินค้าจากโรงงาน และดุลการค้าเดือนพฤษภาคม รวมถึงจำนวนผู้ยื่นขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ครับผม ในส่วนของแนวโน้มวิเคราะห์ทองคำ คาดการณ์ว่าเคลื่อนไหวในกรอบบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อออนซ์ โดยจะมีแนวรับแรกที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญต่อออนซ์ และแนวรับถัดไปที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ เหรียญต่อออนซ์ ขณะที่มีแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เหรียญต่อออนซ์ และแนวต้านที่สำคัญอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญต่อออนซ์ครับ ซึ่งนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ยังมองว่าทิศทางทองคำยังเป็นขาลงนะครับ แต่บางส่วนอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ มองว่าราคาทองนั้นยังสามารถที่จะกลับมาฟื้นและขึ้นได้นะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันช่วงเปิดตลาดนะครับว่าราคาทองคำนั้นจะพุ่งหรือร่วงครับ แต่ภาพรวมแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มองว่าราคาทองจะมีการปรับลดลงครับ ท่านผู้ชมก็สามารถติดตามข่าวสาร ทิศทางทองคำ แนวโน้มทองคำและปัจจัยทองคำได้ที่ทาง TEWAN Channel ทุกวันนะครับ ทาง TEWAN Channel จะอัปเดตให้ท่านก่อนใคร สามารถกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และเพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง และเป็นกำลังใจให้ตลอดมาครับ สวัสดีครับ